สิบ ข้อดีเมื่อคุณเลือกใช้ New eSpring
ข้อแรกนะครับ ผ่านมาตรฐาน เอ็น เอส เอฟ นะครับ สี่สิบสอง ห้าสิบสาม ห้าสิบห้า สี่ศูนย์หนึ่ง และมีไม่กี่เครื่องในโลกที่ผ่านทั้ง สี่ ข้อนี้ ข้อที่สองนะครับ ยอดขายอันดับหนึ่งของไทยและของโลกนี่เลยนะครับ ข้อที่สามนะครับ กรองสิ่งปนเปื้อนได้มากกว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ชนิด วงเล็บ ล่าสุดมีไมโครพลาสติกด้วยนะครับ ข้อที่สี่นะครับ น้ำยังคงแร่ธาตุที่จำเป็นต่อร่างกาย แคลเซียม แมกนีเซียม ฟลูออไรด์ ดังนั้น eSpring เป็นเครื่องทำน้ำแร่นะครับ ข้อที่ห้านะครับ New eSpring นะครับ จดสิทธิบัตรเพิ่มขึ้นอีก สี่สิบสอง ฉบับนะครับ แล้วก็ประหยัดพลังงาน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ข้อที่หกนะครับ ลดการใช้ขวดพลาสติกนะครับ หนึ่งหมื่น ขวดต่อเครื่องต่อปี ข้อที่เจ็ดนะครับ เปลี่ยนไส้กรองง่ายมากแค่ สอง นาทีเท่านั้น ข้อแปดนะครับ รับประกันเครื่อง ห้า ปี น้ำตกเฉลี่ยลิตรละ หนึ่งบาทหกสิบ สตางค์ ข้อที่เก้านะครับ มี Service Care Amway นะครับ ก็คือมีพนักงานมาดูแลตัวเครื่องให้นะครับข้อสุดท้ายนะครับ
ข้อสุด
เครื่องหนึ่งนะครับ มีอายุการใช้งานไม่ต่ำกว่า สิบ ปี ดังนั้นถ้าเกิดคุณเลือก eSpring นะครับ คุณจบกับเรื่องน้ำไปอีก สิบ ปีได้เลย แล้วก็เชื่อว่าคุณลงทุนทีเดียวนะครับ ได้น้ำที่มีคุณภาพ และก็ดีต่อคนในครอบครัวเรา วันนี้ฝาก New eSpring เครื่องกรองน้ำไว้กับทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ